ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตที่จะ นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพเกี่ยวกับประเด็นที่ทุกท่านให้ความสนใจ คือตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ซึ่งพรรคเพื่อไทยเราเอง เราเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ ไม่แตกต่างจากพี่น้องประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่คาดหวังและมีความหวังอย่างมากนะครับที่จะเห็นรัฐบาล ฝ่ายประชาธิปไตยเป็นรัฐบาลของพี่น้องประชาชนที่แปดพรรค พวกเราได้ประกาศร่วมจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันโดยมีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ เจตนารมณ์และความมุ่งมั่นของพวกเราในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับเพื่อให้ถึงที่สุดนะครับนั่นหมายถึงว่าจัดตั้งรัฐบาลได้ ได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบชื่อพิธาริมเจริญรัตน์เนี่ยนั่นคือเป้าหมายสุดท้ายที่พวกเราจะร่วมกันทำหน้าที่ แต่ในช่วงนี้นะครับเกี่ยวกับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร หลังจากที่มี ข้อวิพากษ์วิจารณ์มีกระแสข่าวและเป็นที่อยากรู้กันของพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับโดยสรุปครับพรรคเพื่อไทยเห็นเรื่องนี้ เป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญที่ต้องมีการพูดคุยกัน ก็เลยนำเข้าสู่กระบวนการการพิจารณาในพรรค คณะทำงาน นะครับคณะเจรจาได้นำเสนอ ต่อคณะกรรมการบริหารนะครับถึงแนวทางที่ได้มีการพูดคุยกัน แนวทางที่ได้นำเสนอ ไปนะครับกับทางพรรคก้าวไกล ซึ่งโดยสรุปนะครับคณะเจรจาได้นำเสนอ เรื่องของการทำงานร่วมกันในตำแหน่ง ประธาน สภาผู้แทนราษฎรหรือประธานรัฐสภานี้เนี่ย เป็นลักษณะของข้อเสนอร่วมด้วย ทุกอย่างนะครับนั่นหมายถึงตำแหน่งรัฐมนตรีด้วย ก็มีข้อเสนอว่า พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลนะครับ ในฐานะที่เป็นพรรคแกนนำและเป็นพรรคระดับสองซึ่งมีคะแนนที่ต่างกันเพียงสิบคะแนน ตำแหน่งรัฐมนตรีที่ได้นะครับ คือสิบสี่ตำแหน่ง พรรคก้าวไกล บวกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นสิบสี่บวกหนึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ทางพรรคเพื่อไทยเองก็เสนอ ว่าเพื่อไทยเองสิบสี่บวกหนึ่ง หนึ่งนั้นคือประธานฝ่ายเป็น ประธาน
สภา
ประธาน เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานรัฐสภานั่นเป็นข้อเสนอเบื้องต้นที่ได้นำเสนอไป ทางก้าวไกลเองก็รับไปพิจารณานะครับหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเพียงแต่มีข่าวการทำงาน นะครับการนำเสนอของแต่ละพรรคไปไม่ว่าจะเป็นผ่าน สื่อสังคมออนไลน์สื่อทั่วไปหรือสื่อกระแสหลักอะไรก็แต่แต่ว่านั่นคือยังไม่เป็นข้อสรุปตกลงในการเจรจา นะครับจนกระทั่งมาเป็นประเด็น ที่พรรคเองพรรคเพื่อไทยเองจำเป็นต้องนำเข้าสู่การพิจารณาในวันนี้นะครับ โดยสรุปครับ ทางกรรมการบริหารหลังจากฟังคณะกรรมการเจรจาได้นำเสนอแล้วเนี่ย กรรมการบริหารมีความเห็น ว่าควรยืนในหลักการ สิบสี่บวกหนึ่ง ก็คือ หลักการแรกที่นำเสนอไปขอให้กรรมการที่รับภาระมอบหมายจากกรรมการบริหาร ไปเจรจาในประเด็นนี้ต่อไป นั่นก็คือหมายความว่าไปเจรจาเรื่องของ สิบสี่ รัฐมนตรีและตำแหน่งประมุขนิติบัญญัติ ตามที่ได้เสนอตอนแรกสุดขอเป็นของพรรคเพื่อไทย นะครับอันนี้เป็น ความเห็นของกรรมการบริหาร และนำมาสู่ของการพิจารณาร่วมกันในที่ประชุมของสสพรรคเพื่อไทย ในช่วงบ่าย ในประเด็นที่กรรมการบริหารมีความเห็นอย่างนี้ก็นำเข้าสู่การพิจารณา กับทางสมาชิกพรรคซึ่งเป็นสสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดท่านนะครับ ข้อเสนอของสมาชิกนอกจากที่เราได้รับมาก่อนหน้านี้แล้วและวันนี้สมาชิกส่วนใหญ่ก็ยังมีความประสงค์และยืนยันว่าขอให้ ผู้เจรจาหรือผู้ที่รับมอบหมายจากกรรมการบริหารไปเจรจาเนี่ยได้รับข้อเสนอของกรรมการบริหารเนี่ยไปเจรจา ความหมายก็คือว่าสมาชิกส่วนใหญ่นะครับเห็นว่าควรจะไปเจรจาใน มุมที่ได้รับมอบหมายจากกรรมการบริหารก็คือ สิบสี่บวกหนึ่ง ส่วนรายละเอียดนะครับผมจะขออนุญาต พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนซึ่งท่านอาจารย์ชูศักดิ์ในฐานะที่เป็น ประธานฝ่ายกฎหมายเป็นรองหัวหน้าพรรคอยู่ในที่ประชุมทั้งสอง ครั้งนะครับทั้งกรรมการบริหารด้วยทั้งที่ประชุมพรรคด้วยได้ร้อยเรียงเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรในมุมของทางกฎหมายเพื่อนำเรียนพี่น้องทราบต่อไปครับขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับ
ครับ ท่านพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมได้รับมอบหมายจากจากท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาธิการพรรคให้ช่วยมา กล่าวแถลง ผลการประชุม ของกรรมการบริหารและสมาชิกพรรคเพื่อไทยในวันนี้ เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเด็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ผมขออนุญาตอย่างนี้ครับที่ท่านที่เคารพครับที่ประชุมคณะกรรมการบริหาร และก็ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรของพรรค ได้หารือร่วมกัน โดยมีความเห็นร่วมกันว่าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญ ที่จะต้องควบคุมกำกับดูแลการดำเนินการของรัฐสภา ให้เป็นไปแต่ไปด้วยความเรียบร้อย ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ประธานสภาต้องวางตนเป็นกลาง ทำหน้าที่ตอบสนองความต้องการของสมาชิก และพรรคการเมืองทุกพรรค ประธานสภานอกจากจะต้องดำรงความเป็นกลาง ต้องมีความรู้ความสามารถต้องมีประสบการณ์ มีวุฒิภาวะและเป็นที่ยอมรับ ของทุกฝ่าย ที่ประชุมส, สภาผู้แทนราษฎรที่ประชุมกรรมการบริหาร ได้รับทราบว่าคณะเจรจาซึ่งเป็นผู้แทนของพรรค ได้เสนอต่อพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคแกนนำไปแล้ว ว่า ขอเสนอใช้สูตร สิบสี่บวกหนึ่ง ซึ่ง ที่ประชุมสส ที่ประชุมกรรมการบริหารเห็นว่า สูตรนี้มีความเป็นธรรม เพราะคำนึงถึงความเสมอภาค ให้เกียรติซึ่งกันและกัน กล่าวคือ พรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยควรจะได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่ประชุมจึงเห็นควรยืนยันความคิด ในการกำหนดวิธีการคิดหรือสูตรดังกล่าว ต่อพรรคก้าวไกลต่อไป กล่าวคือก็คือยืนยันในสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง กล่าวคือเมื่อ ท่าน พรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว ก็สมควรที่จะมอบตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้กับพรรคเพื่อไทย มันจะเป็นความชอบธรรมมีเหตุมีผล และทีมเจรจาก็ควรจะยืนในจุดนี้ต่อไป ทั้งนี้ไม่ใช่การแข่งแย่งตำแหน่ง แต่เราพรรคเพื่อไทยยังคงยืนยันเห็นความจำเป็น และให้ความสำคัญในการร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล โดยมีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำ โดยมีคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ให้สำเร็จให้เรียบร้อยต่อไปภายภาคหน้า พรรคเพื่อไทยเชื่อว่าเมื่อพิจารณาถึงปัจจัยต่างๆ พรรคเชื่อว่าการมีประธานสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทย จะทำให้สภาเดินหน้า ทำหน้าที่ในสภาได้ราบรื่น เรียบร้อย ทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติได้อย่างสมบูรณ์ และมีประสิทธิภาพต่อไป ก็กราบเรียนโดยสรุปถึงมติของกรรมการบริหาร และที่ประชุมพรรคโดยโดยรวมครับขอบพระคุณครับ
ครับ
เป็นมติพรรคแล้วใช่ไหมคะ
มี
เป็น
ยังยังยังไม่ใช่มติ
เป็นความเห็นเป็นข้อเสนอ
ความเห็นของสสวันนี้ให้ยืนตามความเห็นของ คณะเจรจา
ความความเห็นส่วนใหญ่ ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และความเห็นของคณะกรรมการบริหาร แต่ว่าเราไม่ได้ไปลงมติในที่ประชุมแต่ว่าฟังจากสดับตับฟังและขอว่าก็ยังไม่ไม่ต้องมีมติ เป็นเพียงแสดงความเห็น แล้วก็แจ้งให้คณะผู้เจรจาไป เจรจาต่อไปครับ
ความเห็นส่วนใหญ่
ครับ
ที่ไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่
และจะนำความเห็นนี้ไปยื่นต่อที่ประชุมของคณะ
คณะเจรจานะครับจะต้องนำเอาความเห็นนี้ไปนั่งพูดคุยกับทางก้าวไกลซึ่งมีการนัดหมายกันในพรุ่งนี้นะครับที่พรรคเพื่อไทย
เอาเหตุผลนี้ไปคุยกับ
ครับ
ทางคุณชัยธวัฒน์
ครับ
พรุ่งนี้มีการนัดหมาย สิบนาฬิกาพี่วันเชิญ
คือ <coughs> ผมกราบเรียนทุกท่านว่า ในการเจรจาเนี่ยที่ได้ทั้งสองฝ่ายได้นั่งคุยกันเนี่ย จุดเริ่มต้นอยู่ที่ข้อสรุปที่พูดนี้และยังไม่มีการตอบกลับมาคุยกับคณะเจรจาอย่างเป็นทางการเลยมีแต่ผ่านทางโซเชียลมีเดีย นะครับแล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้เรียนชื่อที่แจ้งไปแล้วว่าณวันที่ กกต.ได้ประกาศผลเรียบร้อยวันนั้นควรจะเป็นวันที่มีจุดเริ่มต้นของการเจรจาให้จบ ทั้งกระบวนการ แล้วก็วันนี้ที่ประชุมอย่างที่ท่านอาจารย์ชูศักดิ์ท่านรองหัวหน้าพรรคกับท่านหัวหน้าพรรคเนี่ยได้ชี้แจงให้ทราบก็คือว่าวันนี้เราไม่ได้ลงมติแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ในที่ประชุมเห็นเป็นเอกภาพ ก็ก็คือว่าเรามีเจตจำนงแบบนี้ให้คณะผู้ไปเจรจาเนี่ยได้เอาเจตจำนงของกรรมการบริหารและเจตจำนงของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเราทั้งหมดเนี่ยไปผมกับท่านเลขาประเสริฐก็จะหยิบเอาข้อสรุปอันเนี้ยไปพูดคุยกับคณะเจรจาจากฝ่ายก้าวไกลวันพรุ่งนี้ สิบโมงเช้าที่พรรคเพื่อไทย
คาดว่าน่าจะได้ตามที่เราเสนอไปนะคะท่านบรรยากาศในการเจรจาที่ผ่านมา
ก็คิดว่าเราไปคุยครั้งนี้ก็เพื่อเหตุเพื่อผลนะครับแล้วก็ได้สะท้อนเจตจำนงทั้งหมดเพราะว่าสิ่งที่เราสะท้อนมาทั้งหมดเนี่ยเป็นทั้งแสดงความคิดเห็นของกรรมการบริหารทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิก จากทั่วประเทศที่เขาสะท้อนความเห็นผ่านเรามาทั้งในโซเชียลมีเดียแล้วก็ส่งส่งตรงต่อพรรคด้วยเช่นกัน
คือไม่เกรงว่าก้าวไกลเขาจะยึดหลักการแรกที่เราเคยพูดเรื่องของตำแหน่ง ประธานอันดับหนึ่งก็ได้ตำแหน่งประธานสภา
ก็เรายังคาดหวังว่าการคุยกันจะให้เกียรติซึ่งกันและกันและจะใช้เหตุใช้ผล เราก็หวังว่ามันจะราบรื่นและก็จะช่วยกันสามารถจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยร่วมกันให้สำเร็จเพื่อตอบสนองผลประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยเร็ว เรายังไม่อยากคิดไปว่าไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าไปคิดอย่างนั้นเนี่ยมันบั่นทอนความร่วมมือกันมากกว่าก็วันนี้ก็จะยืนยันนะแต่ว่าก็ยืนยันตามมติของที่เราได้รับความเห็นที่เราได้รับก็จะเจรจาแบบนี้ถ้าหากว่าพรุ่งนี้ยังไม่เรียบร้อยก็ยังมีเวลาที่จะต้องเจรจากันต่อไป
สมมุติค่ะสมมุติถ้าว่าฝั่งก้าวไกลก็ไม่ยอมค่ะอันนี้จะทำยังไงคะ
ไม่ยอมก็ต้องต่างฝ่ายต่างกันไปทบทวน
แบบ
ก็แสดงว่าข้อสรุปในการเจรจาไม่จบ
คือเราจะไม่ยอมถอยใช่ไหมคะ
ฮะ
เราจะไม่ยอมถอยเงื่อนไขนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ เขา
ก็วันนี้เรารับฟังจากมติกรรมการบริหารและก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบนี้ถ้ามีข้อสรุปอะไรที่คืบหน้าจะเป็นอย่างไรก็ตามเราก็ต้องกลับมาหากรรมการบริหารและก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเรายังมีเวลา
ใช่ใช่
นะครับกว่าจะเปิดสภาก็วันที่สาม
สี่ห้าวันจะทันไหมคะ
วันที่สี่
ทันครับท่าน
ทุก ทุกนาทีมีค่าครับไม่เป็นไร
จะนัดกันถี่ขึ้นเลยไหม
ก็พูดรอผลพรุ่งนี้กับพรุ่งนี้อาจจะจบลงแบบดีก็ได้เข้าใจกันดีแล้วก็สามารถจัดตั้งกันได้นะครับ
แล้วพรุ่งนี้จำเป็นต้อง
รู้สึกมีรอยยิ้ม
รายชื่อ รายชื่อ ไปไปไปดูให้ดูด้วยไหม
หลายรายชื่ออะไรครับ
รายชื่อของประธาน
ก็ทีละ step ครับทีละ
ร้อย
step รอให้เขาสรุปว่าโอเคกับใครคนนั้นก็ต้องไปคิดนะครับ
แสดงว่าณตอนนี้คือพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้มีการเคาะรายชื่อประธานสภาใช่ไหม
ยังครับยังไม่รู้เลยใครจะได้
ไม่ไม่เผื่อไม่เผื่อว่าพรุ่งนี้ถือชื่อไปแล้วเขาอาจจะยอมเห็นชื่อแล้วเขาอาจจะยอมว่าโอเค
ก็ก็ก็ลองลองคุยกันดูนะว่าเป็นอย่างไรไอ้เรื่องการที่จะหารายชื่ออะไรเนี่ยมันก็เป็น step ที่หลังได้ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องซีเรียสเรื่องซีเรียสคือตกลงกันให้ได้ก่อนว่าจะเป็นของใคร
การกลับหลักการตรงนี้มันจะไม่ทำให้เราเสียหาย
ไม่เสียหายครับนี่เป็นการร่วมมือกันเพื่อให้ฝ่ายประชาธิปไตยสามารถเป็นรัฐบาลได้และรีบแก้ปัญหาพี่น้องประชาชน
ครับโอเคนะครับ โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทุกท่านครับขอจบการแถลงข่าวครับขอบคุณ